สวัสดีเจ้า มาปะกับป้าน้องแหมละเนาะ มาปะกับป้าน้องแหมละเนาะ ในช่องคุยสบายสไตล์ป้า วันนี้ป้าน้องจะมาบอกข่าวเล่าเรื่อง โครงการเราเที่ยวด้วยกัน เราเที่ยวไปด้วยกัน ใผว่า 2 ล้านสิทธิ์ มีคนมีได้สิทธิ์ 2 ล้านสิทธิ์เจ้า ใผมีสิทธิ์ในจ๋ำนวน 2 ล้านนี่ก็เช็คๆ ดูเน่อเจ้าเน่อ คนนึ่งเฮาสามารถมีได้ 10 สิทธิ์เน่อเจ้าเน่อ
สำหรับภาคการท่องเที่ยวก็คือ โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ เฟส 4 สรุปก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 นั้น จะมีการเพิ่มสิทธิ์เข้าไปอีก 2 ล้านสิทธิ์นะครับ แล้วก็ให้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่เดือนกุมภา 65 ไปจนถึงกรกฎา 65 นะครับ คำว่า 2 ล้านสิทธิ์นั้น ถ้าหากว่าใครรู้จักโครงการนี้หรือเคยใช้สิทธิ์โครงการนี้มาก่อนแล้วนะครับ ให้ 1 คนใช้สิทธิ์ได้ 10 สิทธิ์นะครับ คำว่าสิทธิ์นั้นคือจำนวนคืนหรือห้อง หรือจำนวนห้องคูณจำนวนคืนก็ได้นะครับ ให้ใช้เต็มที่ได้แค่ 10 สิทธิ์นะครับ โดยไปจองที่พักนะครับ ในจังหวัดที่ไม่ใช่ภูมิลำเนานะครับ แล้วก็จะได้รับส่วนลดค่าห้องนะครับ ภาครัฐจะออกให้ 40% เราจ่าย 60% เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่ไปพักนะครับ ก็สามารถที่จะเอาแอปเป๋าตังไปจับจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ก็เป็นลักษณะที่รัฐออกให้ 40 นะครับ เราออกแค่ 60 โดย 40% ที่รัฐออกให้นั้นเป็นคูปองอาหารเครื่องดื่มไม่เกินวันละ 600 บาทนะครับ ส่วนค่าตั๋วเครื่องบินในโครงการนี้นะครับ จะเหลือแค่ 200,000 สิทธิ์ เนื่องจากว่าโครงการในเฟสก่อนๆนั้น คนที่เบิกค่าตั๋วเครื่องบินนั้นมีไม่เยอะนะครับ สรุปก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 เพิ่ม 2 ล้านสิทธิ์ โดยระยะเวลาในการไปท่องเที่ยวนั้นก็คือกุมภา 65 ถึงกรกฎา 65 นะครับ แต่ละคนใช้ได้ 10 สิทธิ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดว่าจะเปิดนะครับให้จองสิทธิ์เมื่อไหร่นะครับ จองโรงแรมเนี่ยจริงๆจองได้เลยนะครับ โรงแรมคือเป็นการเข้าพักตั้งแต่กุมภาไปจนถึงกรกฎา แต่ใครยังไม่เคยใช้สิทธิ์มาก่อน ให้ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อน ในลักษณะของโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้น จะไม่ได้นับโควต้าการตัดสิทธิ์ในวันที่เราลงทะเบียน เราลงทะเบียนแค่เรามีสิทธิ์ที่จะจองโรงแรม หลังจากนั้นถ้าเราลงทะเบียนแล้ว เราค่อยเอาสิทธิ์นี้ไปจองโรงแรมอีกครั้งหนึ่ง โควต้า 2 ล้านสิทธิ์นั้นจะตัดจากการที่เราไปจองโรงแรมจริงนะครับ แล้วก็ชำระเงินค่าจองแล้วจริงนั่นเองนะครับ โครงการสุดท้ายนะครับ เที่ยวไทยนะครับมีการปรับใหม่จากเดิมสิ้นสุดเดือนกุมภาจะให้ไปสิ้นสุดเดือนพฤษภานะครับแต่ว่าลดสิทธิ์จาก1ล้านสิทธิ์เหลือแค่200,000สิทธิ์นะครับเป็นการซื้อกรุ๊ปทัวร์แล้วก็ภาครัฐช่วยออกให้ 40% เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดสามารถไปศึกษาได้ในเว็บไซต์ที่มีการแยกต่างหากโดยเฉพาะนะครับ และนี่คือมติครม.ในวันนี้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่โครงการคนละครึ่งเฟส 4นะครับการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิ
เป๋นจาใดเจ้า ได้ฟังแล้ว ได้ความฮู้เป๋นจาใดพ่องเจ้า ใผมีสิทธิ์ก็รีบๆ ไปเช็คด่วนเน่อเจ้าเน่อ ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลายเน่อเจ้า กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดซับสไครบ์ป้าน้องนะเจ้า กดติดต๋ามกั๋นนักๆ นะเจ้า ใผมีสิทธิ์ ใผอะหยัง 2 ล้านสิทธิ์ หนึ่งคนมีหนึ่งสิทธิ์ ขอบคุณเจ้า